แก้วจริญญา ฟาดไม่ยั้งหลังโดนบูลลี่รูปร่าง วอนให้หยุด ถึงกับออกอาการนอยไม่ชอบอย่างมากสำหรับนักแสดงสาวแก้วจริญญา หลังโดนบูลลี่เรื่องรูปร่างที่ดูผอมมากเกินไป ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพที่ไปออกกำลังกาย แต่กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาบูลลี่สาวแก้วว่า ขาเล็กแปะไส้เดือนเลย โดยงานนี้เจ้าตัวก็ไม่รีรอ ได้นำภาพพร้อมข้อความดังกล่าวมาโพสต์ลงใน ไอ จี Story ว่า มารยาทไปไหนกันหมดอ่ะ คนสมัยนี้และทักมาแบบนี้เยอะมาก ตอบนะคะ เล็กแบบนี้มาตั้งแต่เกิดค่ะ เป็นคนกระดูกเล็ก และไม่ได้ออกกำลังกายเพราะรู้สึกอ้วนค่ะ อยากเพิ่มกล้ามเนื้อและอยากแข็งแรงขึ้นค่ะ รู้จักอาหารทุกหมวดค่ะ ไม่เคยลดความอ้วนด้วย ควรหยุดการทักถึงร่างกายคนอื่นแบบนี้ได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งเวลาต่อมาสาวแก้วก็ได้โพสต์ภาพอีกครั้ง เป็นภาพขณะออกกำลังกาย พร้อมเขียนข้อความว่า ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกคนส่งมานะคะ และเห็นได้เลยว่าคนโดนแบบเราเยอะมาก เรื่องการทักถึงร่างกายคนอื่นแบบไม่มีมารยาท ไม่ควรเป็นเรื่องปกติได้แล้วนะคะ